สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมแอดมินแก่นครับ
ผมแอดหมูครับ
วันนี้เราอยู่ไหนครับคุณหมู
อยู่ปั๊มพีทีครับ
ที่ไหนครับเนี่ยจังหวัดอะไรครับวันนี้
จังหวัดสมุทรสาครครับผม
ครับผมเรามาออกนอกสถานที่กันนิดนึงออกนอกสถานที่ไหมเนี่ยสมุทรสาคร
ก็ถือว่านอกครับ นอกอาณาเขตครับ
ในวันที่ฝุ่นเยอะๆอย่างนี้นะครับ เราก็อยากจะออกมาหาพี่ๆที่เขาขับรถบรรทุกรถ10 ล้อรถบัสรถเก๋งรถไถ
รถเบนซ์
รถเบนซ์
<laughs> พอแล้ว
นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่ปั๊มพีทีนั่นแหละนะครับ
ครับ
จะมา
มาดูพี่ๆนะครับพวกพี่ๆรถคอกหรือว่าพวกพี่ๆรถบรรทุกนะครับ
ครับ ครับ
ว่ารู้จักแหนบสามมิตรตากระทิงคู่ของเรากันหรือเปล่า
ใช่แล้วเขารู้จักอ่ะแล้วเขาเสริมแหนบของเราไหม
อ่า
ถ้าเขาเสริมเนี่ย เรา
มี
มีของแจกเหมือนเดิม
มีของแจกเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยว
แฟนตัวยงแฟนพันธุ์แท้เราให้
ใช่ใช่ พอดีเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราเจอพี่คนนี้ก่อนเลยเราเห็นพี่เขาจอดพักอยู่
ครับ ครับ
พี่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมรบกวนเวลาสักครู่ครับพี่เสริมแหนบยี่ห้ออะไรอยู่ครับตอนนี้
สวัสดีครับ สักครู่นึง
สามมิตรครับพี่
โอ้ยแหนบสามมิตร
หมูแอดหมูเขาพี่เขาเสริมแหนบสามมิตรพี่เสริมแหนบสามมิตรพี่ให้อู่เสริมให้หรือพี่เสริมเองครับเนี่ย
เสริมเองครับพี่
เสริมเองเหรอครับพี่ซื้อจากพี่ซื้อแหนบไปเสริมเอง
ครับผม ครับ
เลย
ครับ
พี่อยู่จังหวัดไหนครับตอนนี้
อยู่ชุมพรครับ
อยู่ชุมพร
อ๋อชุมพร
คุณหมูมีอะไรสอบถามพี่เขาเพิ่มเติม
อันนี้ที่พี่เสิร์ฟอยู่เนี่ยครับเป็นแหนบสเต็ป บรรทุกกี่ตันครับ
20 มิล3แผ่น
อ๋อ
ก็3 ตัน 5 4 ตันได้ครับพี่
ประมาณ3 ตัน 5 4 ตันนะครับ
อ๋อได้ใช่ไหมโอเคครับพี่ถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยว บริษัทผมอ่ะจะมีทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมานะตอนนี้มันมี new model อย่างหนึ่งคืออะไรคุณหมู
ก็คือจะมีเป็นพระเบรกครับของ
ผ้าเบรก
พระเบรกหน้าครับ
ครับก็ยังไงฝากพี่เขาไปด้วยนะครับถ้าถึงรอบเปลี่ยนเบรกนะครับให้นึกถึงเราก่อนเบรกสามมิตรไม่แพ้เบรกเจ้าอื่นแน่นอน
โอเคครับ ได้ครับ ใช่ครับไม่แพ้
คุ้มค่าแน่นอนนะครับ
คุ้มราคาครับ
ใช่ครับ ตามสคริปต์เดิมเลยที่เราเคยทำพี่ผมให้พี่คิด3 วิแล้วกันผมขอ3 คำจากพี่ให้กับแหนบสามมิตรนะ
ครับผม
เดี๋ยวนะให้พี่คิดก่อน
อ่า
2 3พี่ขอ3 คำครับ
แข็งทนดีครับพี่
ครับ
ขอบคุณพี่มากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ